ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เหมือนกันบางคนก็มีความเชื่อเรื่องนี้มูเตลูไงเขาบอกว่ายุคนี้ไม่มูอยู่ได้ไงเช่นเดียวกับหมอลำสาวร่วมสมัยคนนี้เลยคุณใหม่
อืมๆ ค่ะ
พัชรีค่ะบอกว่าพี่หนูว่ามูจนปัง
เออ
อย่าหาว่าโม้เดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังมาจ้ะจำได้ไหมคุณผู้ชมเมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวนะขนทีมงานเดินทางไปอำเภอบึงโขงหลงค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
จังหวัดบึงกาฬเพื่อทำพิธีบวงสรวงขอพรพ่อปู่อือลือเอาฤกษ์เอาชัยซะหน่อยเสริมความปังกันยกทีมเลย
นี่คือน้ำยังท่วมอยู่ด้วยนะ
ล่าสุดค่ะ อะไรนะ
อืม
น้ำยังท่วมอยู่ด้วยหรือว่ายังไง
นั่นนะสิก็แต่ก็เข้าธีมเหมือนกันนะเป็นแบบพญานาคก็ต้องมีน้ำกันต่อไป
ค่ะ อ้อ ใช่ๆๆ
ล่าสุดมีโอกาสได้เจอตัวสาวใหม่ พัชรีค่ะก็เลยต้องคว้าตัวมาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนิดนึงก็แล้วกันถามเลยนะคะว่างานปังคิวแน่น100 กว่าคิวเจ้าภาพเนี่ยจองข้ามปีแบบนี้
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งค่ะมาจากที่เรามูหรือเปล่าซึ่งนะคะเธอเนี่ยก็ตอบตรงๆเลยนะคะว่าพี่หนูเนี่ยมูหนักจริงๆมูหนักมากแล้วก็เรื่องนะเรื่องนี้เรื่องมูเนี่ยหนูเชื่อ
เออ
100% คุณผู้ชมค่ะแบบไม่เผื่อใจด้วยเดาสิแถมยังสักชื่อตัวเองใหม่ พัชรีครอบจักรวาลซึ่งหมายถึงดีด้านต่างๆปกป้องคุ้มครองตัวสุขภาพเสริมดวงแล้วก็เมตตามหานิยมด้วยความเจริญก้าวหน้าดึงดูดผู้คนซึ่งสักได้ไม่นานนะคะสักเสร็จปุ๊บ
นี่ เอาสิ
ปังเลยเดี๋ยวนั้นเลยเขาบอก
โอ้โฮ
อันนี้เหรอ
โอ้โห
เออแต่ลายสวยนะ
ข้างในก็จะเป็นชื่อเธอเห็นไหม
ใช่มันเป็นแบบครอบจักรวาลใช่ไหม
นะคะ ใช่ใหม่ พัชรี
ครอบคลุมแบบนี้เลย
ไปฟังเสียงค่ะ
ครูบาอาจารย์พาสืบทอดมาแล้วก็สืบทอดตามแล้ว มันเหมือนแบบว่าเราก็สัมผัสได้ ค่ะก็เลยแบบใส่เต็มร้อยเลยเพราะว่าล่าสุดก็ไปบวงสรวงมารำบวงสรวงมาตั้งแต่แบบว่าตั้งใจแบบมูเต็มร้อยเนี่ยก็คือตอนนี้คิวงานก็100 กว่าคิวแล้ว100 กว่าคิวก็คือมีงานแทบทุกวันวันหนึ่งมี2 งาน3 งานด้วยค่ะมูทุกอย่างแล้วด้านหลังของพี่ใหม่ที่เป็นวงกลมก็จะคือจะเป็นสักชื่อตัวเองค่ะสักชื่อตัวเองก็จะเป็นครอบจักรวาลรู้สึกว่าสักยังไม่นานค่ะพอสักเสร็จปุ๊บก็ปังเลยปังเลย
อืม
โอ้อันนี้มันเป็นความเชื่อจริงๆคุณผู้ชมค่ะส่วนสักลายมาก็สวยดีนะคะแล้วก็แต่มันมีความเชื่อแล้วก็บวกด้วยแฟชั่นไปด้วยกันละกันแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ปังขนาดไหนมีทัวร์ต่างประเทศนะจ๊ะ
เชื่ออืม ค่ะ อืม ใช่ on tour อยู่ตอนนี้นะคะ
โอ้ ค่ะ